นะคะ เพราะว่าหลังจากที่ยายหนิงค่ะ เดินทางกลับมาจากอเมริกานะคะ เพื่อไปเยี่ยมครอบครัวเนี่ยที่นู่นก็อยู่เป็นเดือนเหมือนกันนะแม่นะคะ พอกลับมาเสร็จปุ๊บค่ะ แม่ชมของเราค่ะ ก็ทำหน้าที่ลูกกตัญญูทันทีเลยนะคะโอ้ยหน้าน้องเกล <laughs> เอ็นดูสาวเซเว่นอ่าพอกลับมาถึงปุ๊บค่ะ แม่ชมเนี่ยก็มีการเปย์ให้กับยายหนิงแบบฉ่ำๆเลยนะจ๊ะ มีทั้งเปย์เงินเป็นปึก เออ รวมไปถึงรถหรูค่ะ พอชคาเยนป้ายแดง ดีมาก
ดีมาก
และที่อึ้งยิ่งกว่านั้นทุกคนค่ะ นี่เลยยายหนิงของเราค่ะ ใส่ชุดไทยห่มสบายใช่ไหม นี่เลยครับผมไปรับรถค่ะ สวยๆ แบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์แม่ชมกันเลยค่ะ
ออกมาแล้วค่ะ ก็น่าจะคงจะอาหารเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นหลังจากกลับมาจริงๆก่อนนางจะไปนางก็มีบ่นเหมือนกันช่วงพอดีสัปดาห์ที่แล้วเจอกันนางก็บ่นว่าแบบเหมือนนางวิงเวียนแบบว่ารู้สึกไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละค่ะ น่าจะมันเป็นแบบกระอักกระอ่วนข้างใน แต่ว่าหายแล้วค่ะ หายแล้วมาทำทำงานแล้วถ่ายครัวยายหนิงแล้ว ก็เหมือนแกก็อยากไปให้ได้ทุกปีอะไรเงี้ย เราก็บอกแกว่าเอออยากอยากไปก็ก็ก็ไปอะไรเงี้ย หรือว่าอยากจะปีละสองครั้งอะไรเงี้ยก็ได้ เพราะว่าคุณทวดอะเนาะ คุณตาคุณยายชมก็อายุมากมากๆแล้วร้อยปีแล้ว ไปก็เวลาแกไปอยู่แกก็จะแบบว่าทำหน้าที่ลูกอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาเป็นลูกคนเดียวที่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ไกล ภาระไม่มีละ สามีตายไปนานละอะไรเงี้ย เออ แกก็จะ แกก็จะไปหา คือรถคันเก่าก็ประมาณใช้มาประมาณหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แกก็บ่นนิดหน่อย ว่าแบบเอ้ยซ่อมบ่อยอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้มีโอกาสอะไรอะค่ะ ก็มันถึงแก่เวลาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็ดูแลเขาตามความเหมาะสมอะไรเงี้ย ก็เราว่ามันก็เป็นปัจจัยที่แบบก็รถบ้านความเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ ถึงเวลามันเก่าก็เปลี่ยน เหมือนจะมีอยู่ช่วงนึงแกไม่ค่อยขับรถเข้าเมืองมา เพราะว่าช่วงหลังๆอะชมอะไม่ค่อยได้ไป แต่ว่าแกจะแกจะเข้าเมืองมาหาหลานแทน แต่ว่าช่วงเนี่ยก่อนซื้อรถคันใหม่เนี่ยเขาจะบอกว่าไม่มีรถ ก็จริงๆก็ขับเองด้วย แล้วก็ป้ายาหรือว่าแบบเด็กๆที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือก็ขับกันเป็นก็ก็จะพอได้ทุกคนอะไรเงี้ย ก็หลังๆก็ถ้าแกเข้ามาแกก็จะมีเหมือนมีผู้ติดตามมาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ มีเด็กๆที่บ้านอะไรเงี้ยตามมาด้วย ก็ต้องถูกใจอะเนาะ <laughs> ก็ควรควรจะต้องถูกใจ <laughs> ต้องถูกปกติเลย ไม่ได้มีอะไรแบบไม่ได้มีอะไรพิเศษอะอย่างที่บอกว่าปีนี้ร้านอาหารก็ไม่ได้จอง เพราะว่าก็มีก็มีงานน้องด้วย แล้วก็พรุ่งนี้ก็เดินทางค่ะเออแน่นอนเวลาแบบสองคนจริงๆอะไรเงี้ยมันก็น้อยลง แต่ว่ามันก็เป็นความสุขอีกแบบนะคะ ก็ไม่รู้สิเราเราชอบแบบนี้ ก็เข้าใจก็เขาเขาก็มีดอกไม้ให้แม่ด้วยนะเออมีดอก
นอกจากให้อ๋อให้แม่ด้วย
ให้แม่ด้วยมีดอกไม้
และให้พี่ณเดชน์อย่างเงี้ยเหรอ
ให้พี่เหนิงแต่จริงๆอะซื้อมาล็อตเดียวกัน ซื้อมาล็อตเดียวกันแต่พี่เหนิงมาเมื่อวานพี่เหนิงเลยได้ก่อนตัดหน้าแม่